สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam
แล้วมันก็ได้
วันนี้นั่งสอนน้องนะคะ ตอนนี้เลิกงานแล้ว
กว้าง
สอนเด็กป้ายสีเติมโคนนะคะ เติมโคนสีผม เหล่านักเรียนของเขา
คุณแม่น่ะ
นักเรียนของพี่แจ็คก็มีน้องเทรนเนอร์เอ่อมีเทรนเนอร์ประกบทุกคนนะคะ เรียนทำสีผม
แต่คุณแม่ไม่ได้บอก
เติมโคนโดยที่เอาพี่แจ็คเป็นหัวหุ่น
ของคุณแม่เขางับงับเลยเขาเอาออกแค่นี้เขางับเลยแต่แต่ของพี่นนท์น่ะทั้งตัว
จะได้สัมผัสว่าผมอ่ะเป็นยังไง อันนี้น้อง
แต่เออกลัวแล้ว
งับทีละนิดแล้วเอาแค่ปลายแดงๆแล้วก็บอกไปเลย
เออ มาแอบส่องดูนะคะ ป้ายไม่ให้ไม่ให้โดนหนังหัวนะคะ เพราะว่าเป็นแพ้ง่าย
กลับไปกลับมาป้ายแล้วป้าย
แต่จะ โคนมันขึ้นมานิดนึง แต่ว่าจะให้มันเป็นแบบ เติมโคนอ่ะ ไม่ให้มันไม่ให้มันไม่ให้มันดำแล้วก็
มันเล็กมากเลยไม่เห็นเป็น
เนี่ย
เสีย
เติมโคนปราบเซียนนะคะ แล้วก็ไปแอบส่องน้องอีกคนนึงเรียนตัดผมอยู่ค่ะ ข้างๆค่ะลูก น้องเรียนตัดผมอยู่ เวลาเนี้ยหลังเลิกงานเลิกปุ๊บเราต้องมีการเทรนอืมเยอะเลยลูก
ตัดผมซุปตาอยู่ครับตัดผมซุปตาอยู่
แตะเอาแตะทิ้งแตะทิ้ง
ปกติมีแต่ซุปตา
เอา
อันนี้ซุปหน่อไม้ไง
เออ
เสียเรียบร้อย
จะเพลงแต่เนี่ยเขาเริ่มดันหัวมาแต่กำดันไม่ได้เดี๋ยวมันก็เริ่มตรงนี้ก็ได้
อืม
ป้ายตรงนี้แล้วก็ปล่อยลงมา
ไม่ได้ไปต่อเลยโอเค
แต่อย่ากดอย่ากด
พอแล้วพี่
แล้วก็ใช้หวี
กลับมาแหละ
อ่ามาดูซิลูกมา
ป้ายแล้วก็ปล่อยลง ป้ายแล้วปล่อยลงมาก็ได้
ก็ใช้หวีรูดนะคะ ตอนนี้นิดๆหน่อยๆ
ทำยังไงก็ได้ถนัดอ่ะ
เรา
ป้ายกันสามคน
ตอนนี้นะคะ อันนี้นักเรียนมาดูซิเนี่ยน้องแบทมาแอบส่องนักเรียนนิดนึงค่ะ น้องแบทค่ะทักทายกล้องนิดนึงลูก
สวัสดีครับ
อ่านักเรียนไม่ค่อยมีปากนะคะ
ตั้งใจตั้งใจ
นักเรียนน่ะตอนนี้มีเหลวไหลมีแบบ ใครอยู่ด้านใดผมน้องจริงหยุดก่อนลูก ก็
ด้านหลัง
มีเหลวไหลมีบางคนเราตั้งใจเราคิดว่าคนนี้รุ่งรุ่งแน่ๆเพราะมีความสังเกตมีความเป็นเด็กดีพูดจาสุภาพน่ารัก
เหยียบอันนี้นิดนึง
ก็เปลี่ยนไปนิดนึง อีกคนนึงก็จะเป็นแนวแบบ ม้ามืดค่ะ ตอนแรกๆไม่ได้ตั้งใจมากว่าคุณแม่เขาให้มาเรียนเฉยๆแล้วก็เราคิดว่าไอ้นี่ไม่รอดหรอก แต่ที่ไหนได้เหมือนเดิม พูดเล่น พูดเล่นค่ะ ก็มีการพัฒนาขึ้นนิดนึงค่ะ นิดเดียวนะคะ คือเขาไม่แยก อันนี้แค่ข้อเสียของเขาแค่ข้อเดียว นอกนั้นยอมรับได้หมดคือ
เบา
ความรักไม่แบ่งเรื่องแฟน แฟนจะไปเรียนนะ แฟนจะไปไหนต้องวิ่งเอาห่วงอะค่ะ ห่วงแฟนนี่คือไม่ได้ไม่รู้ว่างานของตัวเองกับแฟนอะเรื่องความรักอะแบ่งแยกไม่ถูก อันนี้คืองานนะคะ
อะไรเหรอ
โอ้
คนตัดผม
อ่า ใช่ แล้วก็เขาไม่รู้ว่าเราต้องแบ่งแบ่งยังไงทำยังไงอย่างเงี้ยแบ่งเวลาไม่ถูกว่าเวลาเนี้ยควรจะเป็นแบบไหน
นี่เดี๋ยวบอกให้
อืม แต่ทีเนี้ยได้เรียนเนี่ยเลิกงานก็เรียนจริงๆนะ แล้วก็ใช้ชีวิตจริง
อ่าไม่เอาออกแต่ว่าเนี่ย
ๆ โอเค
งานที่เรา
แล้วอยากให้เพื่อนๆติดตามน้องๆนะ วันนี้ก็ได้เรียนวันนี้น้องโจ้หยุดใช่ไหมวันหยุดเขาเหรอลูก วันหยุดโจ้ น้องปาย น้องฟอร์ม น้องแบท ค่ะ แล้วก็คนหนึ่งกำลังเรียนสระผมเมื่อกี้เสร็จละ เจอกัน น้องแบทน้องแล้วก็น้องน้องปวกเนี่ยชื่ออะไรนะลูกเนี่ยน้องอะไรนะ
น้องอัดครับ
น้องอาจยกมือไหว้ก่อนลูก
สวัสดีครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าหนีแม่มาใช่ไหมหนีแม่มาจากมุกดาหารมาเรียนตัดผมที่กรุงเทพ
มาอยู่กับราชินีปลวกครับ
<laughs> มานี่ค่ะ ไม่รอดถ้าปากนี้นะคะ ประมาณเดือนหน้าก็กลับไปอยู่มุกดาหารแล้วนะคะ <laughs> เจอกันค่ะ